ผู้คนมักจะคิดว่าอาชีพกู้ภัยนั้นเคยชินกับศพ หรือเรื่องราวสยองขวัญต่างๆใช่ไหมล่ะครับ จนไม่มีเรื่องไหนที่ทำให้พวกเขาขนหัวลุกได้ แต่ไม่จริงเลยครับ เพราะเรื่องราวสยองขวัญต่อจากนี้ทำให้พวกเขาต้องขวัญกระเจิง ในคืนส่งศพของพวกเขาครับ
อัศนีจอมประยูนะครับ ก็เริ่มปฏิบัติงานจาก หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา มาประมาณ 20 กว่าปีครับขณะนี้ก็อยู่ในตำแหน่ง หัวหน้าห้องศูนย์วิทยุ ก็วันนั้นก็ได้รับแจ้งเหตุจากทางโรงพักศรีราชาครับว่ามีเหตุอุบัติเหตุ อยู่หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในเขตบางพระ ให้ช่วยไปตรวจสอบยังไม่ทราบว่า เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิต ยังนอนอยู่กลางถนนอยู่ฝั่งเลนซ้าย ก็เร่งรัดไปตรวจสอบครับ ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว ก็ไปเจอ มีคุณลุงนักปั่นจักรยาน เสียชีวิตณจุดเกิดเหตุซึ่งมีบาดแผลหลายแห่งที่ร่างกายครับอายุประมาณคร่าวๆน่าจะไม่ต่ำกว่า 55 ถึง 65 ปีนะครับ น่าจะตายแบบไม่รู้ตัวครับ ปั่นจักรยานมาดีแล้วโดนรถชน บริเวณด้านหลัง
เฮ้ย ลุงลืมตาว่ะ
บ้าแล้วไม่เห็นมีซะหน่อยมีหล่อจริงๆเลยว่ะไปไปไป ไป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 มึงหล่อแล้ว
ไม่เชื่อมาดูเพื่อนเอาจริงๆเลยเฮ้ยเราเห็นจริงๆเลยน่ากลัวว่ะ
พูดไปเองตลอด
โอ้
โอ้
ปกติศพที่ลืมตายังไงก็จะลืมตาอยู่เนื่องจากน่าจะมีกล้ามเนื้อยังไม่ผ่อนคลายครับ แต่นี้ ลืมตาข้างเบิกโพลงแล้วแกหลับตาโดยอัตโนมัติ เหมือนมีใครไปปิดแกครับ หรือแกคง วางใจแล้วมีกู้ภัยมาช่วยแล้วอะไรประมาณนี้ แกก็เลยนอนตายตาหลับอะไรประมาณนี้ครับ แล้ววันรุ่งขึ้น ต่อมาก็ประมาณเที่ยงญาติก็ติดต่อกลับมาว่าศพคนดังกล่าวเป็นญาติของตนเอง ซึ่งญาติก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุครับ เป็นร้านขายจักรยานและซ่อมจักรยานโทรศัพท์มาติดต่อให้ทางหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปเรา ช่วย เคลื่อนย้ายและขอโลงบริจาคนำส่งให้หน่อยที่จังหวัดสระแก้วซึ่งญาติเขาไม่สะดวกมีแต่รถเก๋งนะครับเราก็โอเคครับเดี๋ยว เราจะไปส่งให้ที่จังหวัดสระแก้วแต่ติดขัดจากสิ่งใดก็ไม่ทราบครับจากทางญาติกว่าจะดำเนินการศพออกจากโรงพยาบาลได้ ก็เกือบประมาณ5 โมงเย็นปกติแล้วศพก็จะได้ออกประมาณ 11 โมงเที่ยงถึงบ่ายโมงก็จะออกได้แล้วครับ ซึ่งมันเป็นเวลาที่ค่อนข้างล่าช้านิดนึงนะครับตอนไปก็ รู้สึกแปลกๆอะครับตั้งแต่ตอนนำศพคุณลุงขึ้นรถแล้ว ว่ามีอะไรผิดปกติ ระหว่างที่เอาศพขึ้นรถครับ จะมีกลิ่นแปลกๆคือคุณลุงเพิ่งจะโดนชนเมื่อตอนช่วงเย็นครับ ของอีกวันหนึ่งซึ่งมันจะ ใกล้เคียงกับ24 ชั่วโมงประมาณ22 ชั่วโมงได้ตั้งแต่เสียชีวิต แต่กลิ่นคุณลุง มาแล้วครับ ปกติจะเป็นศพประมาณ 2-3 วันเสียชีวิต 2-3 วันถึงจะมีกลิ่นแบบนี้ครับ มองหน้ากันก็รู้เรื่องครับ กับเพื่อนอีกคนนึงระหว่างที่เอาศพคุณลุง ห่อผ้าเสร็จซึ่งก็มองหน้ากันแล้วว่ามันแปลกนะเคสนี้ ไปถึงที่จังหวัดสระแก้วครับ บรรยากาศ มันก็บ้านนอกนะครับก็วิ่งเข้าไปตามปกติไปถึงหมู่บ้านก็เงียบสงัดตอนนั้นก็ประมาณเกือบ2 ทุ่มได้ครับ ทางวัดก็ปิดไฟเงียบเลย เราก็ทำการ ให้ญาติ ไปเรียกสัปเหร่อมาจริงๆแล้วซึ่งปกติที่ไปเอาศพไปส่งทางบ้านก็จะต้องเปิดไฟเปิดอะไรไว้รอครับ วันนั้นไม่มีการเปิดไฟ เหมือนวัดร้างดีๆเลย พอไปถึงที่วัด แล้วก็ให้ทางญาติไปติดต่อสัปเหร่อมาเพื่อทำการ เปิดศาลาแล้วก็ประกอบพิธีตามทางศาสนา ญาติเขาก็ไปติดต่อ ที่วัดนะครับ ประมาณ10 นาทีกลับมาให้คำตอบว่า สัปเหร่อ เมาเหล้าแล้วไม่สามารถมาปฏิบัติ ศาสนกิจให้ได้ ซึ่งตอนนั้นก็2 ทุ่มและ2 ทุ่มกว่าๆครับ
อันนั้นนะ
พอเอาศพมาลงเสร็จปุ๊บ พวกเราก็ต้องทำการ บรรจุลงเย็น ใช่ไหมครับเพราะคุณลุงเขา ร่างกายบอบช้ำมาก อวัยวะภายใน ฉีกขาดหลายแห่งครับ แล้วไม่ได้ฉีดยา จึงต้องทำการเข้าโรงเย็นโดยทันที แต่ก่อนที่จะเข้า มันก็ต้องมีการมัดตาสัง ซึ่ง พวกผมก็ได้ทำการมัดตาสังเอง แต่ก็ไม่ได้มีคาถา อาคมอะไรครับแต่ก็นึกจิตอธิษฐานว่าคุณลุงครับผมมาส่งคุณลุงถึงบ้านแล้วนะคุณลุงฟังพระสวดนะครับ ซึ่งเราก็ทำตามทุกอย่างครับอย่างที่สัปเหร่อหลายๆวัดก็ทำกันก็คือมีดอกไม้ธูปเทียนใส่ไปในมือมีตัง แล้วก็ มัดสายสิญจน์ เสร็จแล้วก็ บรรจุเข้าโรงเย็น เราก็ขออนุญาตทางญาติเขาขอตัวกลับนะครับเพราะเราต้องเดินทางไกล พอออกมาได้สักพัก ก็จะเจอป่าสองข้างทางซึ่งป่ารกมาก มันก็จะมีนกกระปูดบินตัดหน้ารถช่วงประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มผมก็ไม่คิดว่านกกระปูดมันจะบินได้นะตอน 3-4 ทุ่มพอนกตัดหน้า แล้วผมก็รู้สึกเหมือน มีลมเย็นๆนะครับขณะ ที่ว่าขับรถมาทั้งที่รถนั่งอยู่ในรถนะครับปิดกระจกหมด แล้วผมก็ชำเลืองกลับไปมองที่กระจกมองหลัง มันก็เหมือนมีเงาคนนะครับ อยู่ด้านหลังรถ แต่ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็นึกว่ามันเป็นเงาต้นไม้เงาอะไรประมาณนี้ครับพอในถนนทั้งเส้นนั้นมีรถผมวิ่งอยู่คันเดียว ไม่มีรถคันอื่นเลยก็รีบออกมาจากถนน เส้นที่เป็นลูกรังแดงนะครับ ต้องรีบขึ้นมาถนนใหญ่ให้เร็วที่สุดเพราะตอนนั้นน้ำมันก็จะหมด พอตอนไปน้ำมันมีอยู่ครึ่งถังครับซึ่งออกมาจาก บ้านได้ประมาณ50 กิโลครับมาถึงอำเภอกบินทร์บุรีเราก็ทำการแวะเติมน้ำมัน พอถึง ปั๊มน้ำมันครับ ผมก็ ให้เด็กปั๊มบอกว่าเติม 1,500 บาท ก็เปิดฝาแล้วผมก็เดินไปเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำเสร็จก็ปกติเหตุการณ์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่เดินกลับมาที่รถ ก็จ่ายตังค์ให้เด็กปั๊มเด็กปั๊มบอกพี่รอแป๊บนึง ลุงที่นั่งอยู่หลังรถ ลงไปซื้อของหรือเข้าห้องน้ำไม่รู้
เฮ้ยพี่เพิ่งไป
ครับว่าไง
คุณลุงที่อยู่หลังรถอ่ะเขาไปเข้าห้องน้ำอยู่ยังไม่มาเลย
เฮ้ยไม่จริงมาแค่สองคนมันจะมีใครมั่วไปแล้ว
เฮ้ยผมเห็นจริงนะมึงต้องลงไป
ผมก็เลยถามว่าเอ้า เรามากันสองคน ข้างหลังไม่มีคนนะเพิ่งไปส่งศพมา เด็กปั๊มก็เลยบอกว่า ตอนที่พี่ไปเข้าห้องน้ำ มีคุณลุง มันก็ยืนยันครับว่าคุณลุงเคาะกระจกตรงที่ผมเติมน้ำมันตรงถัง บอกว่าเปิดข้างหลังให้หน่อย ซึ่งเด็กปั๊มมันก็ไปเปิดไอ้ตัวหลังคาแครี่บอยให้ครับแล้วก็เปิด กระบะท้ายให้ คุณลุงแกก็เดินลงมา แล้วก็เดินหายไปทางหน้าปั๊มผมก็เลยถามว่าคุณลุงคนนั้นแต่งชุด ยังไง อายุประมาณเท่าไหร่ ลุง คนนั้นอายุประมาณ60กว่า การแต่งกายตรงกันเลยครับ กับที่ คุณลุงที่ผมเพิ่งไปส่งแกไว้ที่วัดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ก็บอกว่า ลุงคนดังกล่าวอ่ะพี่เพิ่งไปส่งมาเองแกเสียแล้ว แกจะมาลงรถได้ยังไง ตาฝาดหรือเปล่า แต่ความเป็นจริงผมก็ไม่น่าจะตาฝาดนะครับรูปพรรณสันฐานที่เด็กปั๊มบอกตรงกันหมดเลยครับ ก็น่าเสียครับ พอเด็กปั๊มหน้าเสียผมก็ขึ้นรถสตาร์ทออกมาศรีราชาเนี่ยนะครับ กลับมาก็ กระจกหลัง พับขึ้นครับ ไม่มองเลย แล้วก็ยิ่งขับมามันยิ่งหนาวครับ มันยิ่งเย็นแบบ เย็นแปลกๆอะครับ ขับมาขนลุกตลอดทางครับ อ๋อตอนนี้รับแจ้งว่าล่าสุดเด็กปั๊มคนนั้นลาออกครับ ไปบวชสามเณรครับ เพราะว่าโดนจะ เห็นไม่ต่ำกว่า3คนนะครับ เด็กปั๊มที่ปั๊มนั้นนะครับเด็กปั๊มมีอยู่5คน เห็นไม่ต่ำกว่า3คน แล้วก็ทุกคนไปบวชเณรครับ ซึ่งมันเป็นการข้ามขั้นตอนครับพิธีจริงๆแล้วอ่ะ เราจะต้องจุดธูปให้ญาติจุดธูปแล้วก็เรียกคุณลุง ลงจากรถเพื่อมารับฟังพระสวด มารับบุญจากพระ ยังไงแล้วผมขอขมาคุณลุงด้วยนะครับ ในการที่ผมไปส่งคุณลุงวันนั้นผมทำหน้าที่บกพร่อง ในการที่ไม่เรียกคุณลุงลงจากรถ ทำให้คุณลุงต้องเดินกลับบ้านอีกน่าจะหลายกิโล หวังว่าคุณลุงคงจะไป สู่ภพภูมิที่ดีนะครับคือว่าผมก็ทำหน้าที่ได้เต็มที่แล้ว
หากใครขับรถผ่านเส้นทางดังกล่าว และเจอชายอายุประมาณ 60 ปี เดินบาดเจ็บอยู่ข้างทางแล้วก็ ลองจุดธูป และเชิญคุณลุงขึ้นรถ พร้อมพาคุณลุงไปส่งบ้านด้วยนะครับ
เนื่องจากว่าคือเขาไปทำบุญกันมาแล้วมันมีหมอหรือพวก อะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับทักมาว่า จะเกิดอุบัติเหตุตอนกลางคืน ฉะนั้นอย่าขี่รถออกไปไหนตอนกลางคืน ไม่ว่าจะคนเดียวหรือสองคนอะไรเงี้ยครับ